จุดประสงค์ที่เราติดผ้าม่าน บริเวณหน้าต่างของหอพัก ครับทั้งหอพักหญิงหอพักชายนะครับ ซึ่งใช้งานร่วมกับเครื่องกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตัวนี้นะครับซึ่งมีวิธีการติดตั้งก็คือ เราจะใช้ ตัวหนามเตยนะครับเขาเรียกว่าหนามเตยหรือว่าตีนตุ๊กแกนะครับ ติดบริเวณขอบหน้าต่าง โดยให้สกรู ห่างกันประมาณ สิบห้า เซนติเมตรของ แต่ละช่องนะครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ ให้ตัวตีนตุ๊กแกหรือว่าหนามเตยตัวนี้ ยึดติดกับขอบหน้าต่าง ก่อนที่จะเอาผ้าม่านสำเร็จรูป นะครับ ซึ่งเป็นผ้าขาวบางซึ่งสั่งทำแล้วก็เย็บมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นตัวกรองฝุ่นขาเข้านั่นเองนะครับ โดยเราจะติดตั้งผ้าขาวบาง ให้ชิดกับขอบหน้าต่างบริเวณ ตีนตุ๊กแก นะครับ หรือว่าหนามเตยตัวนี้ นะครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นภายนอกหรือว่าควันแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาภายในห้องได้นะครับซึ่งจะทำให้อากาศภายในห้อง ซึ่ง ดูดจากเครื่องกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาในห้องอยู่แล้วเนี่ย จะทำให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทำให้สุขภาพของเด็กนักเรียนเนี่ย มีสุขภาพดีนะครับ ส่วนผ้าม่านตัวนี้ ถ้าสกปรกหรือว่าใช้งานนานๆเข้าแล้วก็เราสามารถถอดเก็บมาซักทำความสะอาดได้แล้วก็สามารถติดตั้งเข้าไปใหม่ได้นะครับ อายุการใช้งานก็แล้วแต่ว่า อาจจะสองปีสามปีแล้วแต่การใช้งานหรือว่าการซักถี่ไม่ถี่ทีหนึ่งนะครับ